วันนี้เจอสามหนุ่มครับ มาเชียร์ทีมชาติไทย หาบัตรยากไหมแมตช์นี้ ไม่ยากจองกันไว้อยู่แล้ว วันนี้มากันกี่คน
มาหกคนครับ
6 คนทั้งครอบครัวเลยแม่มาด้วย ปกติใน Thaileague เชียร์ Football ทีมไหนไหมครับ
บีจีครับ
เชียร์บีจี เชียร์บีจี แสดงว่าแมตช์นี้ก็ต้องตามเชียร์นักเตะบีจีด้วย เชียร์ใครเป็นพิเศษครับ สันติภาพ น้องเชียร์ทีมอะไร
ยาทูครับ
ทรูแบงคอกกี่คนนะครับ
ลำพูนวอริเออร์
ลำพูนวอริเออร์3 คน3 ทีมเลยมีขิงกันเองไหม มีขิงกันเองไหม พูดถึงทีมชาติไทยครับ แมตช์นี้ยังต้องยืมจมูกเกาหลีหายใจด้วย คิดว่าเกาหลีกับจีนผลเป็นไง
2-0เกาหลีได้นะ2-0
ไม่มีการละครแน่นอน
เกาหลีชนะใสๆ3 ลูกขึ้นไป
นี่
5 ลูกครับ5 ลูก5-0
ให้ชนะให้ขาดเลย เราจะได้งานเบา
สบาย
กลับมาที่ทีมชาติไทยครับ แมตช์นี้เจอกับสิงคโปร์ซึ่งเป็นทีมบ๊วยของกลุ่ม คิดว่าเราจะชนะได้ไหม
ได้ครับ
น่าจะได้แน่นอน วันนี้ยังไงเข้ารอบต่อไปแน่นอน ชนะสักเท่าไหร่
4 ลูกเลย
ไม่ต่ำกว่า7 ลูก
นี่
ไปเวอร์แล้ว
เดี๋ยวชนะ7 ลูกมาพี่เอาเทปนี้ออก
ได้
แล้วถ้าไม่ถึงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวเอามาย้ำทีหลังอ่ะเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับทีมชาติไทยชุดนี้ มีใครบ้าง
สุพนันท์
สุพนันท์ครับเชียร์ใครไหม
ยอดสุพนันท์ครับ
ถ้าสามารถพูดอะไรกับทีมชาติไทยชุดนี้ได้ตอนนี้เลยก่อนแข่งอยากพูดอะไรกับเขาทีละคนเลย
สู้ๆนะครับทีมชาติไทย
เต็มที่ครับเต็มที่
รอดูไปแข่งรอบสามอยู่ครับ
กลับกันถ้าพูดอะไรกับสิงคโปร์แมตช์นี้ได้จะขิงว่ายังไง
ราชมังไม่หมูนะครับ
ระวังเละกลับบ้านแล้วกัน
แน่นอน
ตั๋วเครื่องบินมันแพง
ไม่รอดไม่รอด
โอเคได้ครับแต่งานวันนี้เชียร์บอลให้สนุกครับขอบคุณมากๆครับ